สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
จ๊อบจ๊อบจ๊อบ
เราก็มานั่งกินมานั่งทานก๋วยเตี๋ยวกันหน้าบ้านค่ะกันสองคนแม่ลูกนะคะทุกคน วันนี้น้องสกายกินเป็นอะไรลูกน้องสกายกินอะไรอยู่ครับเนี่ย ลูกชิ้นเหรอ
หนังหนังหนัง
เอาเส้นไหม เอาไหม เอากิน โอเค กินนะ วันนี้เมย์ก็จะทานเป็นเมนู วุ้นเส้นน้ำใสค่ะทุกคนก็คือไม่ปรุงอะไรเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่าฟันคุดมาค่ะทุกคนยังทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ
แมว ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ค่ะ กินเลยลูก ซดน้ำ ซดน้ำเลย
น้ำบุเดียวอ่ะ
เอาเลยกินเลยลูก กินได้ทีสิ ไม่กินเหรอ ซดเลย